สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในส่วนของการรีวิวเอ่อตัว mod pack นะครับ ซึ่ง mod pack ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็คือจริงๆแล้วว่าผมอะผมว่าจะอัดอัดคลิปในส่วนของ mod pack นะครับ แต่ว่าผมบังเอิญเลื่อนหา mod pack แล้วมาเจออันนี้นะครับ ก็เลยเอามารีวิวก่อนซะเลยนะครับ ซึ่ง mod pack ตัวนี้ก็คือ Light Craft นะครับ คือมันน่าสนใจตรงที่ว่าเขาบอกว่าไอ้ตัว Light Craft เนี่ยนะครับ จะทำให้ FPS มากกว่า Optifine เนี่ยถึง แปดร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าเนี่ยมันเป็น the best ของ Minecraft ที่ boost FPS นะครับ ก็ support ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสอง นะครับ แล้วก็เขาก็จะมีตัวส่วนของ mod pack ที่มากับ Optimize ของ Lightcraft นะครับ ก็คือชื่อว่า Newcraft นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะเล่นตัวนี้นะครับผม แล้วเขาบอกว่าไอ้ mod pack ตัวเนี้ยนะครับ เร็วกว่า Optifine ถึง แปดจุดสี่สอง เท่าเลยนะครับ แล้วเขาก็มีฟีเจอร์ทั้งหมดจาก Optifine ก็คือมี Shader Zoom Dynamic Light ผ้าคลุม Resource Pack นะครับ แล้วก็มีมีแล้วก็มีฟีเจอร์แบบเพิ่มขึ้นจากตัวส่วนของ Optifine นะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาได้การันตีไว้ว่าเนี่ยมีระบบ support อย่างดีนะครับ แล้วก็ตัวเกมอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ไวนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่มัน useful นะครับ อืมเขาว่ามันเร็วมากนะครับ เขาบอกว่าถ้าเป็น Minecraft Vanilla ปกตินะครับ ด้วยแรมประมาณ สิบสี่ กิกนะครับ เป็นในส่วนของ ซี พี ยู ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ แล้วก็ใช้เป็นส่วนการ์ดจอของ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ ได้ frame rate ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ ถ้าใช้เป็น Optifine นะครับ แรม สิบ กิกนะครับ แล้วก็ใช้เป็น ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ เอฟ แล้วก็ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ ได้ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด FPS นะครับ แล้วถ้าเป็นในส่วนของ Lightcraft นะครับ แรมเพียงแค่ หนึ่ง กิก ส่วนเอ่อ ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอนะครับ เหมือนเดิมได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย FPS นะครับผม เขาบอกว่าอย่าไปใช้เลยนะครับ ไปในส่วนของ Vanilla ก็คือ Minecraft ที่ไม่ลง mod อะไรเลย แล้วก็ Optifine นะครับ ผมก็ยังไม่เคยลองเล่นเหมือนกัน ผมแค่เห็นว่ามันแบบ เอ้ย มันน่าสนใจ เดี๋ยวเราลองไปสร้างโลกเล่นดูนะครับผม โอเค ผมก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ mod เขาบอกว่ามีประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ mod ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเยอะขนาดนี้จริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าดูจากในส่วนของตรงนี้ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เราลองสร้างโลกดูนะครับ โอเค ผมก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ frame rate ที่ผมทำได้อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กว่าเฟรมนะครับ โห เพิ่มเป็นพันแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ มันปรับมาแบบนี้มันก็จะเออเออหน่อยนะ แต่ว่าถ้าไม่อยากให้ใครหน้าจอแบบว่าแบบแบบนี้ก็นั่นแหละนะครับ แล้วเขาก็มีการลง mod ในส่วนของถ้าเวลาผมเอ่อเข้าหน้าเมนูนะครับ มันก็จะลด frame rate มันจะเป็น frame rate cap นะครับ ก็เขาปรับ เอฟ โอ วี ไว้ที่ สามสิบ นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าปรับเยอะมันจะ lag หรือเปล่านะ แต่ผมก็จะลองปรับดู ปกติผมใช้ประมาณเอ่อแปดสิบ เก้าสิบ ประมาณนี้นะครับ แปดสิบแล้ว โอเค ผมปรับเป็น แปดสิบ แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ frame rate ประมาณ หนึ่งพัน กว่าๆนะครับ ซึ่งผมก็ โอ้โห ลืมบอกไปนะครับ ว่าผมใช้ในส่วนของ ซี พี ยู ที่เป็นของ ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ แล้วก็เป็นการ์ดจอของ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ ผมก็ได้ frame rate ประมาณเท่านี้นะครับผม อ่า ก็ mod เขาก็ไม่ได้ลงอะไรมาให้เพิ่มเติมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเรามาดูฟีเจอร์คร่าวๆของมันเลยนะครับ เขาบอกว่าเราสามารถซูมได้นะครับ ปกติกดตัวซูม อ่า ซูมได้นะครับ อ่า ซูมได้เนาะ ก็คืออันนี้สำหรับคนที่คอมไม่ เอ่อ ไม่ไหวจริงๆนะ อ่า สำหรับคนคอมไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมว่ามันลื่นขึ้นแบบเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็มาอยู่ในส่วนของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสอง นะครับ อ่า หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสอง นะ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าผมลองไปตั้งค่าเพิ่มเติมที่นอกจากที่เขาตั้งให้ล่ะ ก็คือ Show Distance ตรงเนี้ยเราสามารถปรับไปหลาย chunk ได้ใช่ไหมฮะ คือตรงเนี้ยเขา opti เอ่อ เขา optimize มาให้แล้วนะครับ สำหรับใครที่คอมไม่ดีจริงๆ ก็สามารถเล่นแบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะลองปรับ เอ่อ Render Distance เป็นปกติผมจะเล่นที่ สิบสอง เนาะ Performance Impact High อ่านี่ผมลองไม่ ไม่ตั้งอะไรแล้วกัน เอาเป็น สิบสอง ตามที่ผมตั้งนี้แล้วกันนะครับ Apply เราดูซิว่า frame rate ผมจะยังเยอะอยู่ไหม ก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับ ประมาณ ห้าร้อย frame rate นะ แต่ว่าถ้าใครคอมไม่ดีจริงๆ ก็ปรับจริงๆ ตรงเนี้ยน้อยลงก็ได้นะ เอาสักห้าลองดูซิ มันก็น่าจะ lag น้อยลงนะผมว่า อันจริงๆก็เท่าเดิมนี่หว่า อ่า เท่าเดิมเนาะ ก็ปรับสักสิบสอง แล้วก็เป็นแปดก็ได้นะครับ สำหรับใครที่คอมไม่ดีก็ปรับประมาณนี้นะ ผมว่าน่าจะพอเล่นไหลอยู่นะ เนี่ย โอ้โห เจ็ดร้อยแปดร้อยเฟรมอยู่นะ คือถ้าอันนี้ผมให้แรมมันใช้ประมาณ สี่กิกนะครับ อ่า สี่กิก ผมจะลองไปทำให้แรมผมอ่ะใช้ประมาณแค่ หนึ่งกิกดูนะครับ ว่ามันจะลื่นตามที่เขาแบบว่าคุยโมโอ้อวดไว้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าก่อนอื่นผมลองมาดูซิว่าผมสามารถใส่ shader ใส่อะไรตามที่เขาคุยโมโอ้อวดไว้ได้หรือเปล่านะครับ Extra คืออะไร อ๋อ สามารถโชว์ เอฟ พี เอส ได้นะครับ โชว์ coordinate ได้ด้วย อยู่ตรงไหนนะ มันจะโชว์ตรงไหน โอเค เออ ดีจริงๆเลยนะครับ อ่า shader ก็สามารถลงได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่มี shader ให้ลงนะ ก็ไว้เงียบก่อนนะครับ ก็ถือว่านะ ตามที่เขาคุยโม้อวดไว้จริงๆครับ คือมันมันลื่นมันลื่นมากเลยอะนะครับ ปกติผมเล่นเนี่ย ผมจะได้อยู่ที่ประมาณร้อยกว่าเฟรมนะ ผมจะไม่ถึงสี่ร้อยห้าร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้อย่าลืมนะครับ ผมอัดคลิปอยู่ด้วยนะครับ อ่า ผมอัดคลิปไว้อยู่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็จะ เอฟ พี เอส มันก็จะไม่ได้เยอะตามความเป็นจริงนะครับ วิธีการปรับนะฮะ อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ เราไปที่ตัวในส่วนของ Minecraft Launcher นะครับ กดเปิดตัวนี้เลยก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ใช้ ไอ ดี แท้นะ อ่า มาที่ในในส่วนของตรงเอ่อตรง installation นะครับ ผมกดผิดเมื่อกี้นะ แล้วก็ edit เลยนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง more option ตรงนี้นะครับ เจ วี เอ็ม argument นะครับ ปรับตรงนี้นะครับ คือแรมสูงสุดที่จะใช้ได้นะครับ ผมก็ตั้งให้เป็น หนึ่งศูนย์สองสี่ นะครับ อ่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ คือหนึ่งกิกนะ อ่ะ ลองดูนะครับ อ่า frame rate ก็มาแล้วนะครับ ถ้าก็ลดลงไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะ แต่ก็ยังถือว่าเล่นได้นะครับ แรมหนึ่งกิกก็ถือว่าเล่นได้นะ อ่า ก็ โอเคนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าแรมหนึ่งกิกเนี่ยที่ตั้งให้ Minecraft เนี่ย คือทุกทุกวันนี้ก็คงจะยังไม่ไม่น่ามีใครตั้งนะครับ ยกเว้นจะแบบว่าคอมไม่ดีจริงๆนะครับ ซึ่งก็นั่นนั่นแหละนะครับ ผมว่าแต่ยังไงขั้นต่ำที่เขาตั้งมาให้อ่ะนะสำหรับแรมของโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมทุกวันนี้ก็น่าจะสี่กิกแล้วนะ แบบราคาต่ำๆเลยนะ ประมาณนี้ก็ได้ประมาณ หกร้อยเจ็ดร้อย เฟรม แปดร้อย เฟรมอยู่นะ เห็นไหมครับ อันนี้ biome ใหม่นะครับ biome ชื่อว่าอะไรผมไม่ได้ตาม Minecraft นานมากเลยอะ biome เอ่อ biome ป่า ป่าแบบ ป่าโกงกางนะครับ มา ก็ยังเล่นได้นะครับ biome ที่ lag ที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็น biome ในส่วนของ เอ่อ jungle นะครับ อ่ะลองดูนะครับ โอเคนะครับ biome แล้วก็ jungle นะครับ ลองดู ปั๊บ อ่ะ ลอง ที พี ไปดูนะครับ biome ที่เป็นในส่วนของ jungle นะครับ ก็ยังคง frame rate อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย frame rate นะครับ อ่า แต่ว่าเป็นเป็น jungle แบบเนี้ย ก็จะแปลกนิดหนึ่งนะครับ ไม่ ไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าก็นั่นแหละนะครับ อุ้ย นี่ครับ คือถ้าแรมน้อยมันก็จะมีอาการแรมเต็มแรมอะไรบ้างนะ ผมว่า เห็นไหมฮะ มันก็อาจจะกระตุกเป็นช่วงๆนะ นะครับ ประมาณนี้เนาะ นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ มารีวิวแบบว่าเล็กน้อยนะ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็มาเจอกันใหม่กันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ